ตอนนี้ M70 ของผมเพลาล้อขาดนะครับ เราจะได้ยินเสียงเฟืองท้ายทำงานอยู่นะ แต่ว่ารถมันไม่ไปนะครับขอให้เราแยกแบบนี้นะ เห็นไหม เพลาล้อหลังขาดนะครับ มันมีอาการเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูนะครับ
คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับคนที่มีรถไถและไม่มีรถไถ สามารถดูได้ทุกเพศทุกวัย มีสาระมั่งไม่มีมั่งก็ดูกันไป สายเขียวควรนั่งจิบน้ำให้ชุ่มคอแล้วดูคลิปผมแบบชิวๆ ดูจบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เอาละครับคลิปนี้นะครับคลิปที่เราไม่อยากให้มันเกิดนะครับ แต่มันก็ได้เกิดขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ M70 ของผมเพลาล้อขาดนะครับ ไหนๆเพลาล้อก็ขาดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกสาระและความรู้ในการเช็คเพลาหลังนะครับ ว่าเพลาล้อหลังขาดนะครับ มันมีอาการเป็นยังไง ทุกคนที่ไม่เคยรู้ก็จะได้รู้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับ ก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องแทรกเตอร์โอมแล้วก็เพจรถไถสายใต้ด้วยนะครับ ใครที่หลงมาดูเป็นคลิปแรกก็กดติดตามไปด้วยเพลาล้อหลังขาดนะครับ ก็คือเราสตาร์ทเครื่องใส่เกียร์แล้วล้อหลังมันไม่ทำงานนะครับ มันแม้ว่าเพลาข้างไหนจะขาดข้างเดียวข้างซ้ายหรือข้างขวา แต่ล้อมันก็จะไม่หมุนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทดลองนะ ถ้าเกิดว่าเพลาล้อขาดในแปลง ถ้าเป็นรถสองเพลาเราควรจะทำยังไง แล้วก็รถเพลาเดียวเราควรจะทำยังไงนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เกียร์ หนึ่งแล้วก็ คันเดินหน้า แล้วก็ปล่อยคลัตช์ เห็นไหมครับ นี่ รถเราจะไม่ไปไหนเลยเห็นไหม นี่ แล้วทุกคนมาฟังเสียงข้างหลัง นี่ครับ เราจะได้ยินเสียงเฟืองท้ายทำงานอยู่นะ แต่ว่ารถมันไม่ไปนะครับเฟืองท้ายทำงานอยู่ แต่ว่ารถยังไม่ไป นี่ครับใส่เกียร์หนึ่งครับรถไม่ไป แต่ถ้าเกิดเราขึ้นเพลาหน้านะครับ ปั๊บ เราปล่อยครับ นี่ มันสามารถไปได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นรถสองเพลานะ นี่ครับ เราต้องใส่ขับสี่ล้อ ตอนนี้รถทำงานแค่ล้อหน้านะครับ ล้อหลังมันไม่ทำงาน นี่ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเป็นรถสองเพลาอ่ะล้อหลังไม่ทำงานอ่ะ มันสามารถวิ่งกลับบ้านได้ แต่ถ้าเกิดเป็นรถเพลาเดียวนะ เราไม่มีเพลาหน้าให้วิ่งกลับบ้านนะครับ เราจะทำยังไง ครับ เหยียบล็อกกันฟรีครับ นี่ผมไม่ได้ใส่เพลาหน้านะ ผมปิดเพลาหน้านะครับทุกคน นี่ เหยียบล็อกกันฟรีนะครับ สามารถไปได้ นี่ครับ มาถึงตอนนี้นะครับทุกคนจะรู้แล้วนะว่าถ้าเกิดเพลาล้อขาดนะครับหรือว่าล้อหลังมีปัญหาไม่ทำงานนะครับเราจะเอารถกลับบ้านยังไงนะถ้าเกิดเป็นรถที่ขับเคลื่อนสี่ล้อก็ใส่โฟวินนะครับให้ขับเคลื่อนล้อหน้าแล้วก็วิ่งช้าๆแต่ถ้าเกิดเป็นรถเพลาเดียว เราก็ต้องเหยียบล็อกกันฟรีนะครับล้อหลังไม่ทำงานนะครับมันจะมีอยู่2ประการก็คือ1เพลาขาดไม่ว่าข้างใดข้างหนึ่งขาดนะครับมันก็จะไม่ทำงาน2ปลอกต่อเดยหมูเฟืองท้ายรูดนะครับก็เหมือนปลอกเพลาหน้านะถ้าเกิดปลอกเพลาหน้ารูดมันก็ไม่ทำงานเฟืองท้ายก็เหมือนกันครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าล้อข้างไหนที่มันขาดมันก็มีอยู่2วิธีนะ1ให้เราเอาเย็กนะครับ เย็กขึ้นไปดูนะแล้วก็หมุนล้อ ว่าล้อข้างไหนที่มันไม่ทำงานนะครับเราจะรู้ได้เลยนะเวลาเราเย็กให้ล้อลอยอีกวิธีหนึ่งนะครับเหยียบล็อกกันฟรีเหมือนกันแล้วก็ปล่อยคลัตช์ให้แรงนะครับเราจะรู้เลยว่าล้อข้างไหนที่มันไม่ทำงานนะครับ นี่ผมเหยียบล็อกกันฟรีนะครับเดี๋ยวดูนะล้อข้างไหนที่มันไม่ทำงานนะครับ นี่ครับที่จริงเวลาเราเหยียบล็อกกันฟรีอ่ะล้อมันจะหมุนพร้อมกันสองข้าง นะครับแต่นี่ผมเหยียบล็อกกันฟรี ล้อข้างขวาทำงานอย่างเดียวนะครับแสดงว่าเพลาล้อข้างซ้ายที่มันขาดนะครับเนี่ยขอให้เราแยกแบบนี้นะเห็นนะ เราไม่ทำงานเลยครับเนี่ยเพลาล้อข้างนี้ขาดครับ เนี่ยครับก็คือวิธีแยกอาการของเพลาหลังไม่ทำงานนะครับแยกโดยการเหยียบล็อกกันฟรีถ้าเหยียบล็อกกันฟรีแล้วล้อข้างใดข้างหนึ่งทำงานแสดงว่าเพลาล้อขาดแต่ถ้าเหยียบล็อกกันฟรีแล้วล้อไม่หมุนทั้งสองข้างแสดงว่าเพลาโดยหมูรูดนะครับ เศร้า ส่วนสาเหตุที่เพลาหลังขาดนะครับก็มาจากความประมาทของน้องวินล้อโดยที่ไม่ถอดอุปกรณ์หลังนะครับเพราะว่า1,300มันค้ำอยู่แล้วก็ฝืนวินล้อนะครับสุดท้ายก็เพลาขาดเนี่ยครับผมพยายามสอนพยายามบอกเสมอนะครับว่าวินล้อเราวินได้ไม่มีอันตรายครับถ้าเราทำถูกวิธีผมขับรถไถมา20กว่าปีนะครับวินล้อเป็นร้อยกว่าครั้งนะไม่เคยขาดครับเพราะว่าเราทำถูกวิธีนะครับถ้าเกิดอุปกรณ์หลังมันค้ำต้องถอดทุกครั้งนะครับเพลาล้อนะครับที่เขาออกแบบมากับตัวรถอ่ะมันสามารถรองรับน้ำหนักตัวรถได้ต่อให้ล้อหลังจมครึ่งล้อนะครับทั้งสองล้อถ้าไม่มีอะไรที่ไปค้ำอยู่ข้างหลังไปเกี่ยวอยู่ข้างหลังมันวินขึ้นครับนี่แหละครับความประมาทเป็นเหตุนะครับที่ทำให้ต้องเสียเงินซ่อมในครั้งนี้ฝากถึงน้องๆพี่ๆที่ขับรถจ้างประเทศนะครับในฐานะที่ผมเคยเป็นลูกจ้างแล้วก็เป็นเถ้าแก่คนหนึ่งนะครับผมอยากขอให้ทุกคนนะรักรถที่เราขับนะครับเหมือนเป็นรถของตัวเองอะไรที่มันเสี่ยงก็ขอให้นึกถึงเถ้าแก่นะครับให้โทรถามเขาสักหนึ่งคำว่าเราสมควรจะทำแบบนี้หรือเปล่าอย่าตัดสินใจเองอย่าทำอะไรโดยพลการนะครับถ้าเกิดความเสียหายขึ้นมาทุกคนรู้ไหมเจอเถ้าแก่ดีๆเหมือนผมก็ไม่เป็นไรครับผมก็ซ่อมเองแต่ถ้าเป็นเถ้าแก่ที่เขาเคี่ยวหน่อยนะครับคุณอาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินเอามาซ่อมรถให้เขา แล้วสิ่งที่คุณจะได้ก็คือคำว่าขับรถบ้าพลัง คุณไปขับที่ไหนไม่มีใครเอาหรอกครับ มันจะติดตัวคุณไปนะครับ การวินล้อเพลาขาดของผมครั้งนี้ขอให้เป็นเคสสุดท้ายแล้วกันครับ การวินล้อมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อรองรับการวินล้อ แต่การวินล้อมันก็ต้องมากับวิธีการที่ถูกต้องด้วย ถ้าเราขาดประสบการณ์ ขาดวิธีการนะครับ ความเสียหายมันย่อมเกิดขึ้นแน่นอนครับ วินในรอบที่ต่ำนะครับ เมื่อโซ่ตึงอย่าปล่อยคลัตช์ทีเดียวนะครับ ให้นึกถึงว่าเราเหยียบลงไปในโคลน เราไม่สามารถดึงเท้าขึ้นจากโคลนได้ในครั้งเดียวนะครับ ให้เราโยก และถ้าเกิดอุปกรณ์หลังค้ำให้ถอดออกทันทีเลยนะครับ ค่อยลากอุปกรณ์ขึ้นมา ถ้าทุกคนทำได้แบบนี้นะ ไม่ขาดแน่นอนครับ 20 ปีของผมกับการวินล้อเป็นร้อยครั้งนะครับ ไม่เคยมีความเสียหายต่อตัวรถ ไอความเสียหายเกิดจากการหมดอายุการใช้งานผมจะไม่ซีเรียสเลยครับ แต่ความเสียหายที่เกิดจากความประมาทแบบนี้ มันค่อนข้างบั่นทอนกำลังใจนะ แล้วทุกคนรู้ไหมว่าเปลี่ยนเพลาครั้งหนึ่งมันหลักหมื่นครับ เท่าแต่เพลาก็ 8,500 แล้วทุกคน แล้วไหนค่าลูกปืนไหนน้ำมันที่เราต้องถ่ายออกแล้วต้องใส่ใหม่นะครับ ไหนค่าแรงนี่ก็คือสาเหตุที่ M70 ของผมเพลาหลังขาดนะครับ ความประมาทและความรู้เท่าไม่ถึงการครับ จะทำให้เราเสียเงินจริงๆ ทุกคนหมดคำพูดไม่รู้จะพูดอะไรเศร้าใจ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ก็จะเป็นการซ่อมนะ ผมก็ไม่เคยถอดนะครับ นี่จะเป็นการถอดเพลาข้างครั้งแรกของผมนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ทุกคนดูครับ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะ ทั้งคนที่มีรถเองแล้วก็ขับจ้างนะครับ ขอให้อยู่ในความไม่ประมาทครับ แล้วเราจะไม่เสียหายจากการทำรถไถเลยครับ สวัสดีครับ